สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราอยากกินเผ็ดๆนะ เราจะมาทำยำมาม่ากุ้งสดใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็มีมาม่าเส้นมาม่าที่เราลวกไว้นะคะ มีกุ้งสดแล้วก็มีผัก เราจะใส่ไปด้วยทุกอย่างเลยนะ มะเขือเทศต้นหอมแดงผักชีแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ เดี๋ยวไปยำกันเลยค่ะ เราใส่พริกไปก่อนนะคะ แล้วก็บีบมะนาวค่ะ เลมอนนะคะ ไม่มีมะนาวก็เลมอนก็ได้ เปรี้ยวเหมือนกัน ใส่ไปหนึ่งลูกเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็ตามด้วยขาดไม่ได้นะคะ ผงนัว อ่ะ เปิดก่อน ผงนัวนะคะ ผงชูรสนะคะ นิดนึง ก็น้ำปลานะเพื่อนๆ น้ำปลาอ่ะ สองเลย เต็มเหนียวไปเลยสอง แล้วก็ความนัวเราก็จะมาจากน้ำปลาร้านะคะ ยำมาม่ากุ้งสดน้ำปลาร้า โคเล่โคเล่ เข้ากันก็ใส่เครื่องลงไป เส้นมาม่าลงไป มันก็จะอืดนิดนึง ร้อนๆยังร้อนอยู่ ใส่กุ้งลงไป ก็ใส่ผักลงไปด้วย ได้เยอะมากเลย <laughs> หิว หิวนะเพื่อนๆนะ ยำมาม่ากุ้งสดนะคะ ยำมาม่าน้ำปลาร้ากุ้งสด โอ้โห นัวมากเลย กลิ่นนัวมากเลยเพื่อนๆ ชิมกันเลย เส้นมันดูดน้ำดีมากเลยเพื่อนๆ ชิมดูเส้นก่อนนะคะ โอ้ย คำใหญ่ใช่ปะเปรี้ยว นัวมากเลยเพื่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวขอเติมน้ำตาลกับน้ำปลาอีกนิดนึง แล้วก็น้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ โอ้ สุดยอดเลย เผ็ดเลยนะคะ พริกเราซื้อมานี่ ใส่นิดเดียวก็คือเผ็ดเลยนะ คุ้มมาก ได้เยอะเลย <laughs> กินเป็นหลายเดือนแล้วนะกว่าจะหมด ซื้อมากิโลนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวตักเสิร์ฟใส่จานนะ อ้าว จัดเสิร์ฟเลย เสิร์ฟเลยค่ะ สวยๆ เลย นี่โชว์กุ้งของเรา กุ้งเราเยอะ โอ้โห จานใหญ่มากเลย แม่ค้าใจดี <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ขอบคุณที่กดเข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ